จาก Facebook ประเทศคอนในเช้าวันนี้นะที่เขารายงานโดยเฉพาะที่อำเภอสิชลนะ
ภาพบรรยากาศก็ อ่า
นี่เลยครับ นี่มันเหมือนกับหน้าน้ำเดือน12เลยครับ
ค่ะ
เหมือนฤดูฝนยังไงอย่างนั้นเลยเนี่ย
ค่ะ
จะบอกว่านี่คือเดือนเมษาแล้วก็เดี๋ยวนี้นะนี่เป็นภาพล่าสุดขณะนี้เดี๋ยวนี้นะครับที่ Facebook ประเทศคอนเขา ไลฟ์สดขึ้นมาเนี่ยดูน้ำสิครับ
โอ้โห
ใกล้ๆกับโรงเรียนสิชลประชาสรรค์แถวนั้นนะครับ
ท่วมไปหมดเลยนะคะ
ดูสิครับ
อืม
โอ้โห แล้วเมื่อกี้ที่คุณพี่คุณหญิงใช่ไหม
ค่ะ
จากนครศรีธรรมราชเมื่อกี้บอกว่า3วันน่ะติดต่อกันน่ะ
โอ้
ไม่หยุดเลยเมื่อวานเนี่ยที่บ้านผมที่หัวไซน้องสาวบอกว่าเปิดทีวีดูไม่ได้ครับต้องปิดทีวี
สัญญาณไม่ดีเหรอคะ
ไม่ใช่ครับฝนตกแรงมากแล้วฟ้าร้องด้วย
อ๋อ
ก็เลยต้องปิดทีวีเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
ค่ะ ก็ใครอยู่
พี่ประโมทช่วยบุญชูผู้อำนวยการอุตุนิยมวิทยาจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ส่งเฟซบุ๊กเข้ามาล่าสุดนะครับ
ว่าอะไรคะ
บอกว่าตามที่ได้เกิดสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชขอรายงานวันนี้วันที่5ตอน8นาฬิกานี่ตอนนี้เลยนะตอนประมาณ8นาฬิกาล่าสุดนะครับ
ล่าสุดที่ผ่านมา
1สถานการณ์และความเสียหายอำเภอสิชลน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลสี่ขีดประชาชนได้รับความเดือดร้อน40หลังคาเรือน100คน
อืม
ที่ตำบลทุ่งใสประชาชนได้รับความเดือดร้อน50หลังคาเรือน150คนตำบลเขาน้อยนะครับประชาชนได้รับความเดือดร้อน50หลังคาเรือน140คนตำบลทุ่งปรังประชาชนได้รับความเดือดร้อน30หลังคาเรือน120คนตำบลสิชลประชาชนได้รับความเดือดร้อน30หลังคาเรือน90คน
อืม ค่ะ
ถนนสาย401นครศรีธรรมราชไปสุราษฎร์ธานีนี่เส้นเลียบแม่น้ำชายทะเลนะ หน้าเทศบาลตำบลทุ่งใสรถไม่สามารถผ่านได้แล้วทุกประเภทครับโอ
อือหือ้
อำเภอขนอมถัดจากสีชนมาถึงก่อนจะถึงสุราษฎร์นี่ก็มาถึงอำเภอขนอมก่อนนะครับ
ค่ะ
ตำบลขนอมประชาชนได้รับความเดือดร้อน30หลังคาเรือน80คนตำบลควนทองประชาชนได้รับความเดือดร้อน40หลังคาเรือน120คน ถนนสาย4015บนเขาหัวช้างต่อแดนสุราษฎร์ธานีรถเล็กไม่สามารถผ่านได้ระหว่างนครกับเข้าสุราษฎร์ที่เขาหัวช้างรถผ่านไม่ได้นะครับรถเล็ก
โอ้โห
แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันฝนยังตกหนักถึงหนักมากและมีแนวโน้มตกต่อเนื่องการให้ความช่วยเหลือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอหน่วยงานทุกหน่วยกำลังระดมความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับนี่ข้อมูลจากพี่ปราโมทช่วยบุญชูนะครับผู้อำนวยการอุตุนิยมวิทยา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่ส่ง Facebook เข้ามาสดๆร้อนๆตอนนี้เลยมาตัวเปียกๆมาเลยนะ นะครับก็แสดงว่าหนักหนักหนักตอนนี้นะครับ
อืม
สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เดือนเมษายนเป็นช่วงเวลาที่ไม่ปกติแล้วนะครับในขณะนี้แต่ว่า
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่ไม่อาจจะ ควบคุมและก็คาดการณ์ได้ นะครับว่ามันเป็นยังไงพี่ปราโมทครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับกำนันคุณถนอมครับ
ครับก็ขออนุญาตสดตอนนี้สดสดเปียกๆตัวเปียกๆเลยนะตอนนี้ออกสดอยู่นะทาง NBT นะครับ
ครับ
จากข้อมูลที่พี่ปราโมทส่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ผมได้รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบไปแล้วว่า
ครับผม
สิชนขนอมต่อเนื่องเข้าสุราษฎร์ธานีพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายอย่างไรบ้างที่ตามที่ข้อมูลจากพี่ปราโมทนะครับทีนี้จะถามอย่างนี้ครับว่า
ครับผม
โดยภาพรวมที่นครศรีธรรมราชตอนนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
คือฝนจริงๆถ้ามันเริ่มตกจริงๆตั้งแต่ตามที่ประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนไว้นะครับคุณถนอมท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับว่าเริ่มตกตั้งแต่วันที่2แต่มันมาพีคเอามากๆก็คือเริ่มหนักในวันที่3 และจะหนักมากที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันที่4โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ครับคุณถนอมครับ
ครับ ครับ
ที่จะมีตกหนักมากนะครับคือในมันมาพีคเอาตอนวันที่3กับวันที่4คือเมื่อคืนนี่แหละครับที่หนักหน่อยครับ
ตกในโซนไหนเป็นพิเศษครับ
โซนโดยเฉพาะแถบชายฝั่งนะครับแถบชายฝั่งก็คือตั้งแต่เข้ามาในเขตอำเภอเมืองท่าศาลาและเข้าไปพื้นที่ด้านในของอำเภอนพิตำแล้วก็ไปอำเภอศรีชนอำเภอขนอมบริเวณเทือกเขาหลวงนะครับซึ่งน่าห่วงก็คือ
ครับ
ปริมาณน้ำที่ตกเมื่อคืนเนี่ยยังอยู่บริเวณเทือกเขาหลวงนี่เยอะอยู่นะครับก็เลยทำให้พื้นที่ในแถบศรีชนในแถบท่าศาลาซึ่งเป็นพื้นที่ที่พอเป็นด้านในเนี่ยมันจะเป็นเทือกเขาหลวง
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่มีฝนตกหนักตรงนั้นก็เลยทำให้น้ำเนี่ยพอฝนซาเม็ดลงเนี่ยมันก็ไหลลงมาสู่ที่ต่ำก็คือลงมาสู่ทะเลด้านอ่าวไทย
ครับ
ก็เลยในแถบนั้นนะครับจะมีพื้นที่ที่มีน้ำท่วมมี ถนนขาดตามที่ภาพที่ผมส่งให้คุณถนอมได้ดูกันนะครับว่ามันยังมีการผลกระทบจากฝนที่ตกหนักเมื่อคืนซึ่งถ้าดูจากปริมาณน้ำฝนเมื่อคืนแล้วเนี่ยมันน่าแปลกใจเลยครับคือฝนตกหนักมากครับคุณถนอมก็คือในหน้าเดือนเมษาเนี่ยนะครับมันมีฝนตกวันนึงเกือบ200มิลลิเมตรเนี่ยมันแทบจะไม่มีโอกาสเลยแต่ว่าเมื่อวานนี้คือเมื่อคืนนี้ฝนปริมาณน้ำฝนในแถบอำเภอเมืองโดยเฉพาะบริเวณตลาดท่าแพบริเวณของอำเภอของท่าอากาศยานของสนามบินขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ครับ
ไปถึงด้านตะวันตกบริเวณของอำเภอพรหมคีรีมหาลัยราชภัฏไปแถบนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เกือบ200 มิลอยู่หลายพื้นที่เลยครับคุณถนอมครับ
ครับ
อืม
ทีนี้ถ้า 200 มิลถ้าวันเดียวก็ยังพอทนพอว่ายังรับน้ำได้นะครับเพราะช่วงเดือนเมษาแต่ว่ามัน
ครับ ครับ ครับ
3-4 วันต่อเนื่องกันเนี่ยสิครับมันสะสมแล้วสิครับ
ใช่ใช่ใช่ครับมัน 3-4 วันต่อเนื่องกันและก็ประกอบกับท่านผู้ฟังก็ถ้าเกิดได้ติดตามทางภาคใต้ที่ผมส่งข่าวกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ย มันตั้งแต่ฝนเนี่ยมันจะมีเป็นช่วงๆมาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วล่ะครับ
ครับ
คือมีตก 2-3 วันแล้วก็หยุดไปสักอาทิตย์แล้วมาใหม่ 2-3 วันเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภา นะครับและพอเดือนมีนาก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่พอเข้าสู่เมษายนมันมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนมาจากอ่าวไทยเข้าสู่ภาคใต้โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนกลางเนี่ยมันก็เลยเป็นตัวผสมที่ทำให้เกิดปริมาณน้ำฝนและเกิดสภาพ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นตามที่ภาพถ่ายที่ผมได้ส่งไปให้กับคุณถนอมต้องเมื่อเช้านี้แหละครับ
ครับเพราะงั้น แล้วมันจะซาเม็ดไปเมื่อไหร่ในฝนจะลดลงไปช่วงไหนครับเนี่ย
ครับตรงนี้คือเป็นคำถามที่เรากังวลมากนะครับคุณถนอมขอบคุณมากคำถามนี้เพราะว่าถ้ามันยังคงหนักแบบนี้ต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าดูตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ การฝนที่มาเที่ยวนี้ของภาคใต้เนี่ยจะส่งผลกระทบในช่วงวันที่2ถึงวันที่6วันนี้วันที่5นะครับ5กับ6 2วันเนี่ย คาดว่านะครับฝนยังคงตกอยู่แต่ปริมาณน้ำฝนเนี่ยจะเริ่มลดน้อยลงนะครับจะเริ่มลดน้อยลงแต่นี่อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าจากพื้นที่ที่เราเป็นบริเวณเทือกเขาเนี่ยถึงแม้ว่าฝนจะลดน้อยลงก็จริงแต่ว่าการที่มีฝนตกและมีน้ำอยู่บริเวณเทือกเขาที่ยังค้างอยู่เยอะอยู่เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีส่วนแต่ถ้าเกิดฝนที่ตกใหม่นะครับตั้งแต่วันนี้5กับ6 2วันเนี่ยปริมาณน้ำฝนเนี่ยจะเริ่มอ่อนกำลังลงอยู่อ่อนกำลังลงไปแล้วครับคุณถนอมแล้ววันที่7ก็จะใกล้เคียงกับภาวะปกติครับ
ก็คือตกทางแถบชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยเป็นหลักนะครับพื้นที่อำเภอที่ติดชายฝั่งทะเลแต่ว่ามันมีบางส่วนที่อยู่ใกล้กับเขาหลวงซึ่งก็อยู่
ครับ ครับ
อืม
ไม่ไกลชายฝั่งเพราะฉะนั้นฝนไปตกบนเขาด้านหนึ่งก็คือฝนตกชายทะเลเนี่ยมันท่วมขังอยู่แล้วตอนนี้
ใช่ ใช่
แล้วก็อาจจะต้องเฝ้าระวังน้ำที่จะมาจากเขาต่อเนื่องหลังจากนี้ด้วย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ตอนนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านรองผู้ว่าการจังหวัดและก็ทางสำนักงานปภ.สาขาสีชนซึ่งรับผิดชอบดูแลอยู่เนี่ยกำลังเข้าสู่พื้นที่และก็ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามีถนนบางช่วงอย่างที่แถบอำเภอสีชนนะครับคุณถนอมเพราะว่าตอนนี้ถนนขาดแต่ผมเข้าใจว่าถ้าฝนขาดเม็ดไปสักประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเข้าใจว่าน้ำคงจะไหลลงทะเลและสถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นตามลำดับนะครับประกอบกับฝนที่จะลงมาใหม่เนี่ยก็จะน้อยลงกว่าช่วงที่ผ่านมาคือช่วงวันที่3กับวันที่4แล้วครับ
ข้อมูลพี่ประโมทตอนนี้ก็คือว่าถนนสายเลียบชายฝั่งทะเลนครไปสุราษฎร์ธานีเส้นนี้จะมีน้ำไหลผ่านถูกไหมครับ
ครับ ครับครับไหลผ่านบริเวณอำเภอสีชนครับคุณถนอมครับ
รถเล็ก รถเล็กผ่าน
บริเวณแถบบ้านเขาเรียกว่าบ้านเขาฝ้ายตรงนั้นนะครับ
เขาฟ้า
บ้านแถบเขาฝ้ายนะครับก่อนที่ ในแถบนั้นเนี่ยจะมีถนนขาดแล้วก็ อีก 2-3 จุดนะครับเป็นถนนที่ไหลผ่านข้ามถนนอยู่ครับซึ่งปกติก็จะเป็นพื้นที่ต่ำบริเวณตรงนั้นจะเกิดสภาพอากาศอย่างจะเกิดสภาพอย่างนี้อยู่เนืองๆถ้าเกิดเวลามีฝนตกหนักๆครับ
ครับได้ครับพี่ประโมทครับขอบคุณมากครับถ้าคืบหน้าส่งข้อมูลทันทีนะครับทุกวันที่พี่ส่งข้อมูลที่เกี่ยวกับอุตุนิยมวิทยาแล้วก็มาใช้ประโยชน์ได้ทุกวันเลยขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณคุณถนอมขอบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ